สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ดาร์ก เอ่อดาร์คลูเกียนะครับผม ดาร์คลูเกียอยู่นี่ ก็เพิ่งจับได้นะครับผม จับได้ที่แลกบัตรมารีกันนั่นแหละฮะ ก็โอเคครับ ก็มาเพิ่มพลังเลยดีกว่านะครับผม มา ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเธอสู้ ธาตุความมืดเอาใส่นี่ โอเค โอเคมาอ่าน skill กันดีกว่านะครับผม <coughs> ในการต่อสู้หลังจากออกรบ จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดคริ ผลควบคุมทั้งหมด มีผลสาม turn ผลนี้ลบล้างไม่ได้ เมื่อโปเกมอนตัวใดๆตายแล้วจะ reset เวลามีผล Shadow Soul ในการต่อสู้เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack และ Speed ให้กับตัวเองนะครับผม โอเค ไป skill ต่อไปนะครับ reset ผล Shadow Soul ของตัวเองเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดคริให้กับตัวเอง ได้รับภูมิคุ้มกัน ผลควบคุมทั้งหมดมีผลสาม turn สร้าง damage Special Attack ธาตุบิน ต่อศัตรูทั้งหมดก่อนที่จะโจมตี หักความโกรธของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าสูงสุด ซี ดี skill สาม turn ขอบเขตแบบหมู่พลังโจมตี ห้าสิบ นะครับ โอเคไปธาตุความมืดนะครับผม สร้าง damage Special Attack ธาตุความมืดก่อน ก่อนที่โจมตีจะหักค่าความโกรธของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าสูงสุด skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนแอบโจมตีได้ โปเกมอนแอบโจมตีได้พลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เหมือนพวกดำน้ำอะไรพวกนั้นหรือเปล่า ดำน้ำ ดำดินบินอยู่อะไรพวกนั้นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แอบโจมตีนี่ โอเค skill ต่อไปนะครับ ธาตุบินนะครับผม สร้าง damage Special Attack ธาตุบิน ก่อนที่โจมตีจะหักค่าความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าสูงสุด skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนบินได้ อ่ะ โปเกมอนบินได้ก็เขียนโปเกมอนบินได้อยู่นะ อ่า โปเกมอนที่แอบโจมตีนี่มันคืออะไรวะ โอเค ไม่เข้าใจนะ ใครเข้าใจก็ช่วยบอกหน่อยนะครับผม ไม่เข้าใจจริงๆนะ โอเค มา ulti นะครับผม โจมตีศัตรูทั้งหมดสร้าง damage Special Attack ธาตุความมืด เพิกเฉยและลบล้างผลผู้พิทักษ์วิญญาณ ชนะธาตุคูณสอง ต่อโปเกมอนอื่นๆ ยกเว้นโปเกมอนธาตุความมืด พลังโจมตีหนึ่งร้อยนะครับ แบบหมู่ คูณสองเลยนะ โอเค แจ๋ว พลังที่ล้านสี่นะครับ มา มันน่าจะไปทีมความมืดนะ อ่า น่าจะความมืดนะ ไม่ความมืดก็บิน เราจะจัดไปทีมความมืดดีกว่านะครับ เอาเป็น เอ่อ เอากัด กัดหลอดออกแล้วกันนะ ธาตุความมืด ปึ๊บ ปึ๊บ จะได้ดู damage กัน หน่อยนะครับ ล้านสี่ล้านห้าล้านเจ็ดโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า พลังอยู่ที่ห้าล้านนะครับผม มา จะมีให้ลองไหมเอ่ยห้าล้าน มาห้าล้านเลยดีกว่า มาดูว่า skill มันจะแรงหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ เจอทีมสายฟ้านะครับผม อึ้ง โอ้โห โอ้โห แรง แรง ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย อือหือ โอ้โห โอ้โห ตาย ตาย อือหือ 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 อุ้ยแรงจัดจัด แรงมาก แต่ว่าบางอยู่ บางบาง ถือว่าบางอยู่ แต่แรงมาก แรงมาก เอาหก หกล้าน ขอหกล้าน ต้องเอาตัวซับมาใส่หรือเปล่าวะเนี่ย จะดีกว่าไหม หลับ แต่ตื่นน่ะ ทำให้ตื่นน่ะ อือหือ ปึ้ง หาย หาย โจมตีเหมือนลูเกียปกติเลยนะ เมื่อกี้ ว่าจะดูอันติสักหน่อย อันติมาหรือยัง อ่ะ ยังไม่มา อู้ หาย หาย จะได้อันติไหมเนี่ย ขอดูอันติ อันติช้าๆหน่อยนะ สามสองหนึ่ง มา ทำไงสวยไหมบิน ปุ๊บ โอ้โห แรง ธาตุความมืดแรงมาก อือหือ สุดยอดอะ ดาร์คลูเกียเป็นตัวที่ดีมากเลยอะ โอ้โห เมื่อกี้ทีมไหนวะ ห้าล้าน หกล้านห้าใช่ไหม ทีมนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ ขอดูเจ็ดล้าน ขอดูเจ็ดล้าน โอ้โห ทีมนี้ อืม หลับหลับ skill เดียว skill หมู่ เคลียร์โล่ก่อนแล้วกัน เคลียร์โล่ก่อน เคลียร์โล่ก่อน อ่า เปิด buff ไปหนึ่งที โอ้โห แรง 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 ลูเกียปกติแรงมาก อือหือ หลับ ไม่หลับ ดูอันติ ดูอันติกัน จะแรงหรือเปล่า อือหือ แต่ลู ลูเกียเขาแรงมากว่ะ ตูม โอ้ย ตูม ลูเกียหาย บินแบบเดียว ธาตุความมืด auto ไปเลยดีกว่า โอ้โห อืม ยัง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  อือหือ ยังยังยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห ชนะธาตุคูณสองอ่ะ แรงมาก ดาร์คลูเกียแรงมากจริง เจอแล้วเจอแล้วเจอทีมความมืดเล่นแล้วทีนี้ เอ่อคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนออกวะ จะต้องเอา อืมเอาอะไรล่ะ เอากัดหลอดมาใส่จะเอามาใส่แทน แทนไอ้นี่แหละ โอเคดูกันประมาณนี้ดีกว่านะครับแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับ ก็จะสู้ไหวประมาณแค่เจ็ดล้านเนี่ยนะเพราะว่าพลังอยู่ที่ห้าล้านนะครับผม ก็ ทีมความมืดนะ จริงๆก็ ก็จะ ดาร์กไลท์จริงๆก็ดีนะ แต่คือถ้าจะเอาทีมความมืดจริงๆก็ ก็ไม่อยากจะขาดกัดหลอดไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวปล่อยพิษด้วยนะ แล้วก็มานี่เลย อย่างนี้น่าจะดูดีกว่านะ แต่ damage damage บอกว่าแรงมากจริง มันเพราะมันเป็นชนะธาตุคูณสองด้วยแหละ เอ่อรู้สึกว่าตัวนี้จะมีร่าง ร่าง master อยู่นะ ร่าง Resonance ยังไม่มีใช่ไหม ยังไม่มียังไม่มีร่าง Resonance น่าจะมีอะไรถ้าแปลงร่างเอ่อถ้าเปลี่ยนร่างเป็น master น่าจะมีอะไรดูดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่หว่า โอเคก็น่าจะดีกว่ากัน หน่อยนึงแหละ เพิ่มค่าน่าจะเพิ่มขึ้นนั่นแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ โอเคช่างร่าง master ไปนะเดี๋ยวค่อยมา ไอ้นี่กันอีกทีนะครับผมแต่ แค่ร่างปกติก็ดูดีแล้วครับร่างนี้ก็ดูดีแล้วเนี่ย ulti แรงมากขนาดกดยังไม่ได้เต็มนะเนี่ย มันกดไปแค่ ยี่สิบเอ็ดเองอะ ชนะธาตุคูณสองอ๋อมันมีตัวหนังสือเขียนเยอะขึ้นอยู่ แต่ขี้เกียจอ่านเฉยๆนะ เออมันเขียนเยอะขึ้นเขียนเยอะขึ้นอยู่ passive ติดตัวก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็น่าจะมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะ ถ้าเป็นร่าง master นะครับ แต่บอกได้เลยว่า ulti แรงมากจริง เพราะว่า จริงๆผมว่าธาตุความมืดดีนะ เล่นธาตุความมืดดี น่าจะดีกว่า ไอ้บินเยอะเลย บินนี่ damage มันยังน้อยอยู่นะ damage อยู่แค่ห้าสิบ กับร้อยนะ อันนี้ร้อย กับร้อย แต่ ulti มันอยู่ที่ damage ไง damage มันอยู่ที่ ulti ไง ชนะธาตุคูณสองผมว่าไปธาตุความมืดดีกว่า มีภาษีกว่าเยอะเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่หลับฝันดีครับผม